อดอาหารออกกำลังกายหนัก แต่เป็นหยังน้ำหนักบ่ลดจักเทื่อคันผู้ใดเคยใช้สูตรนี้ในการลดน้ำหนัก คือออกกำลังกายอย่างหนักเลย เพื่อสิให้น้ำหนักลดแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอาหารจะพร้อม อดกินอาหารในมื้อค่ำหรืออดกินอาหารในมื้อเช้าผู้ใดเคยเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ได้ผลยกมือขึ้นค่ะ โค้ชแก้วก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ใช้สูตรนี้คือกันอ้าวเป็นหยังมันคือลดน้ำหนักบ่ได้ผลจักเทื่อสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกวิธี การอดอาหารบ่เป็นวิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าการอดอาหารเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ระบบเผาผลาญพลังงานของเฮาปรับลดระดับการเผาผลาญพลังงานลง ยิ่งเฮาอดไปเท่าใด ระบบเผาผลาญพลังงานยิ่งลดลงเท่านั้นเฮาอาจจะลดลงได้ในช่วงแรก แล้วน้ำหนักจะเกิดการนิ่งเฮาก็ต้องลดอาหารลงอีกเพื่อสิให้น้ำหนักลงอีกนั่นเอง สุดท้ายตะบะแตกจ้ากลับมากินคือเก่าน้ำหนักกระเด้งกลับขึ้นมาคือเก่า การออกกำลังกายคือกันคันเฮาบ่มีการปรับเรื่องของอาหารเนี่ยแล้วเฮาไปออกกำลังกายเฮาก็สิออกกำลังกายแบบหนักหน่วงเลย แต่ปรากฏว่ามันก็บ่เห็นผลเท่าที่ควรและสุดท้ายเฮาเมื่อยจ้ะเหนื่อยแล้วก็หยุดทำสุดท้ายน้ำหนักกลับมาเท่าเดิมและก็สูงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดลดน้ำหนักด้วยสูตรนี้อยู่ก็เลิกซะเด้อจ้ะและถ้าผู้ใดอยากเรียนรู้วิธีการลดน้ำหนักแบบถูกต้องยั่งยืนปลอดภัยตลอดชีวิตก็กดติดตามช่อง โค้ชแก้วสุขภาพความงามชะลอวัยไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราจะสวยหุ่นดีและสุขภาพดีไปพร้อมกันค่ะ